ในปัจจุบัน ประเทศจีนมีทารกแรกเกิดเพิ่มขึ้นประมาณ 10 ล้านคนต่อปี โดยเฉพาะการดูแลทารก 0-3 ปี ในพื้นที่ต่างๆของจีนนั้น จึงเพิ่มการอุดหนุนให้กับองค์กรดูแลทารกให้มากขึ้น
再加500块钱，那个吃饭。
เนื่องจากนันถันที่เมืองจีหนิน มณฑลซานตง ต้องทำงานทุกวัน ทำให้เธอส่งลูกไปองค์กรดูแลทารกแบบดูแลเต็มวัน โดยองค์กรแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ใจกลางเมืองที่มีชุมชนหนาแน่น ตั้งแต่เริ่มเปิดให้บริการในเดือนพฤษภาคมของปีที่แล้ว มีโควต้า 150 คน ใช้ไปแล้ว 90% กรุงปักกิ่งปีนี้จะให้เงินอุดหนุนโควต้าการดูแลทารก 2,600 คน กับองค์กรดูแลทารก โรงเรียนอนุบาลเอกชนจำนวนมากกำลังยื่นเป็นองค์กรดูแลทารก ลดราคาของการดูแลทารก ด้วยนโยบายให้การอุดหนุนประการต่างๆ รวมถึงการลดหรือยกเว้นค่าเช่า เพื่อดึงดูดลูกค้ามากขึ้น